แบบฝึกหัดที่สอง เรื่องการ ตั้งชื่อหัวข้อ การเพิ่มหัวข้อ และการลบหัวข้อในห้องเรียนครับ สมมติว่าห้องเรียนของท่านคือห้องเรียนหมายเลขสิบห้าครับ คลิกเข้าไปที่ห้องเรียนหมายเลขสิบห้าครับ หน้าตาห้องเรียนใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ครับ จะมี general topic หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้นะครับ ให้ท่านไปที่มุมขวาบน คลิกที่ edit mode ให้เป็นสีฟ้าครับ แบบนี้ท่านจะเห็นจุดสามจุดอยู่ข้างหลัง ของแต่ละ topic และจะมีรูปดินสอนะครับ อยู่ด้านหลังของหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สมมติว่าเราจะเปลี่ยน หัวข้อนี้นะครับ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนเป็นอะไร ในขั้นต้นนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนหัวข้อนี้ ให้ไปเป็นหัวข้อตามห้องเรียนต้นแบบอ่ะทีนี้ เราต้องรู้ก่อนว่าห้องเรียนต้นแบบเนี่ย หัวข้อตรงนี้มีอะไรบ้าง คลิกไปดูนะครับ ห้องเรียนต้นแบบนะครับ คือห้อง ห้องเรียนหนึ่งร้อยต้นแบบ คลิกเข้าไปครับ ห้องเรียนนี้นะครับจะมีสี่ topic คือตารางเรียนและเอกสารนำไฟล์ข้อมูลเรื่องที่เรียน การสอบและการประกาศคะแนน และแบบประเมิน ท่านจะต้องเปลี่ยนหัวข้อในห้องเรียนของท่านเมื่อสักครู่นี้เป็นห้องเรียนตามนี้นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อหนึ่งหัวข้อก็คือตารางเรียนและเอกสารนำอ่ะเราออกไปที่ ห้องเรียนของท่านกัน ไปที่ห้องเรียนสิบห้าครับ เปลี่ยนตรง General เป็นตารางเรียนและเอกสารนำครับ คลิกที่รูปดินสอครับ แล้วก็พิมพ์ ตาราง เรียน และ และ เอกสาร นำ จากนั้นคลิก Enter นะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยน หัวข้อ topic ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เปลี่ยนให้ตรงกับ ในห้องเรียน หนึ่งร้อย ต้นแบบเมื่อสักครู่นี้ นะครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยนหัวข้อ ต่อมาวิธีการเพิ่มหัวข้อครับ คลิกเข้าไปที่ ตรงนี้ครับของแต่ละข้อจะเปลี่ยนหัวข้อจะเพิ่มหัวข้อไหนก็ได้นะครับ สมมุติตรงนี้นะครับ จะเห็น คำว่า add topic ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปที่ add topic ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มมาหนึ่งหัวข้อ เป็นห้าแล้ว ถ้าเพิ่มอีก เป็นหกหัวข้อเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเพิ่มหัวข้อนะครับ อ่า นะครับ นี่คือวิธีการเพิ่มหัวข้อ ต่อไปวิธีการลบหัวข้อครับ วิธีการลบให้ไปที่จุดสามจุด สมมุติว่าผมจะลบ topic หนึ่งออก คลิกที่จุดสามจุดครับ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้จะมี delete topic ครับ นี่คือ delete อันที่หนึ่งเลย เห็นไหมครับ ระบบจะปรับให้เหลือห้า เมื่อสักครู่มีหกใช่ไหมครับ อ่า ถ้าลบอีกนะครับ สมมติลบห้าไปก็ทำเหมือนกัน ก็ delete topic จะเหลือสี่ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการ เปลี่ยนหัวข้อ เพิ่มหัวข้อ และลบหัวข้อครับ